สบายดี สบายดีป้าลุงสุขุสุคน มาสบายดียามค่ำพี่น้อง กับน้องเมฆ มาสวัสดีป้าลุงจ้า มาดีดปึ้งปึ้งให้ป้าลุงเบิง มาให้เบิงหัวว่าแมบบ่หรือบ่แมบ บ่แม่นแบนหรือบ่แบน บ่ได้แบนปานใดเด้อพี่น้อง หัวก็ได้ นี่ มาดูหัวเพิ่นบ่แบนปานใดเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นเอากินนมได้สิเงี่ยงตลอด เงี่ยงแล้วเพิ่นก็หลับเลยนะพี่น้อง แต่ยามถ่ายคลิปส่วนมากเพิ่นมีแต่หงายเนาะ <laughs> แต่ว่าเวลาเพิ่นนอนก็เอานอนนั่น เพิ่นสิเงี่ยงกินนมแล้วก็หลับเลยนะ แต่ละคืนนะพี่น้อง บ่ได้แบนปานใด นี่เด้ พอดีงาม บ่แบนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ หัวเพิ่นเด้อ หัวคนหล่อเฮาบ่แบนปานใด ป้าลุงห่วงว่าย้านหัวแบน บ่แบนปานใด <laughs> หมุนมาลูก หมุนให้ป้าลุงเฮาเบิ่ง นี่เด้ นี่บ่แบนปานใดเนาะ นี่เด้ นี่ พอดีงามเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาดูหัวลาย แต่หัวสิลายแน่ ถ้าแปรงเพิ่นนั้นตัดให้เนาะ ยังบ่ยาว เวลาก่อนจังสิสั่งอันอิหยัง เป็นตัดของเด็กน้อยเนาะ เพราะว่าสิได้ใช้ประจำอยู่ ถ้าลูกผู้ชายเราต้องได้ตัดตลอด เพื่อเราได้เล็มแต๊ด ไถออกแต๊ดแต๊ด แล้วก็ได้ไถหัวพ่อมาเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็มาเว้ากับป้าลุงหน่อยลูก สบายดี สบายดี มีแต่ดีดดองๆ อย่างเดียว ดีดดองๆ อย่างเดียว หัวแข็งแล้ว จักหน่อยก็ได้นั่งล้อแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้นั่งล้อแล้ว ไปหาหมอกินนี่ก็น้ำหนัก 6 โล น้ำหนักยังอยู่ 6 โลอยู่จ้า เพราะว่าไปช่วงเดือนก่อนหั้น 5 โล ไปเดือนนี้ 6 โล ถ้าเบิ่งเดือนหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดือน 2 วันที่ 4 ไปอีกรอบหนึ่ง 2 วันที่ 4 ก็ได้ไปอีกแล้ว น้องเมฆเฮานั้น เบิ่งต้นโตก่อน ก็เบิ่งกระโตเพิ่นก่อน ดีดอยู่ปึ้งๆ เลยพี่น้องเอ้ย นั่งซี้ซะ นั่งซี้ซะ ตึงตึงตึง หลานไผ หลานไผ มากัดเอา มากัดเอา มาอุ้มเอาแน่ มาอุ้มซอยแน่นะ มาอุ้มข่อยแหน่นะ ป้าลุงเอ้ย มาอุ้มเอาข่อยแหน่ ป้าลุงเด้อ มาอุ้มเอาข่อยเด้อ ลุงป้าน้าอาเด้อ มาอุ้มเอาข่อยแหน่ ข่อยอยากไปเล่นนำนี่ ข่อยอยากไปเล่นนี่ อีแม่สิได้มีเวลานี่นะ กวาดบ้านถูบ้านนะ มาอุ้มเอาไปแหน่นะ อุ้มเอาไปให้ข่อยแหน่นะนี่นะ หลายคนอุ้มอยู่ แต่ไปฝากแถวๆ นี้แหละพี่น้อง อ้นก็ได้ ยากแหละ ผัดอยู่นำพ่อเพิ่นน่ะบ่ค่อยได้อยู่เด้ อยู่หน่อยหนึ่งก็คือว่าแอะไห้โลด ว่าเพิ่นอยากให้อุ้มแหน่ บางเทื่อก็อยากให้อุ้มเนาะ เมื่อยนอนแล้วก็อยากให้อุ้มนั่งแนวนี้ อันนี้ก็หาก็ตื่นกินนมอิ่ม หาก็ตื่น อิ่มแล้วก็อยากนอน นอนแล้วก็นั่งเล่นเนาะ เวียกมีคนหล่อกันแนวนี้แหละ หัวก็ หน้าผากก็จะเหลื่อม หน้าผากจะเหลื่อม หน้าผากจะเหลื่อม พ่อเพิ่นก็อยู่เฮือนแม่เฒ่าน้อยกับนางลุงเด้อพี่น้อง สองแม่ลูกเฮาก็เลยมานั่งคุยกับป้าลุง นั่งคุยกับป้าลุงเล่นเนาะ เอื้อมเห็นบ่พี่น้อง จอนก็เดี๋ยวบ่เห็นกำปั้นน้อยๆ เห็นนิ้วมือแล้ว นิ้วมือหาสวยๆ เลย นิ้วมือเพิ่น บ่อันนั้นได้ ผัดตอนบ่เปิดกล้องผัด อ้าว แอ้ โอ้ย เว้าได้ เออ บัดเฮาเปิดกล้องใส่ <laughs> บ่เว้าได้พี่น้องเอ้ย อะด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 ะ บ่เว้าสินะ มันยามปิดกล้องเฮาหยอกเพิ่นน่ะเว้าดีดี ฮู้ฮา ฮู้ฮา หัวแอกแอกแอกอีกได้ อันหัวแอกแอกอีกได้นี่ อันมันหัวแอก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 อีกได้นี่ อันมันหัวแอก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  เอ้า หั่น มากัดเอา นี่แก้มหลานไผนี่ มากัดเอาเด้อ มากัดเอา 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 ขี้ซบกะโง่ๆ ซะ ตาตีๆ แก้มหยดๆ มากัดเอา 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 ตาเมฆนี่มากัดเอา โพดโพละ โพดโพละ หม่องนี้ยังตอดอยู่มุบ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 พี่น้องเนาะ ขมุมกว้างอยู่เด้ ยังประมาณนี้แหละ อุ้ย อุ้ย จะอีหยัง จะอีหยังก่อน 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 หึ หึ จะอีหยังก่อน หึ มันก็สิเงียบๆแหน่ อยู่สองคน อยู่สองคน สองพ่อลูกนั่นพุ้นไปเฮือนแม่เฒ่าน้อยพุ้น น้องลุงก็ไปเล่นนำน้องทองกับเอื้อนัดเพิ่น สวรรค์ก็นั่งคุยกันกับแม่เฒ่าน้อย พ่อเพิ่นก็กับสวรรค์คุยเล่นกันอยู่พุ้น เฮาสองแม่ลูกบ่มีเวียกเฮ็ด เฮาก็มาคุยกับ FC มาคุยกับ FC เนาะ มาคุยกับ FC มาคุยกับ FC นี่นะ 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 เอา เอา ฮะ ฮะ หายได้บ่นี่ ฮะ หายได้บ่นี่ หายได้บาดนี่ หายพี่เจ้า หึ หายอีหยังนอ หายอีหยังนอ หายอีหยังนี่นอ มันขี้ชบนี่ เอา โอ้ย สิกินแล้วบัดนี้ นี่ นี่ ขี้ชบนี่ ฮะ เอา หัวบิง หัวลายอันนี้ แถวนี้เขาเอิ้นหัวลาย หัวลายเด้ หัวเพิ่นลายเด้จ้ะพี่น้อง หัวเพิ่นลาย นี่ นี่หัวก็บ่แบนเด้อ บ่แบนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ นี่เด้ เบิ่งข้างๆ กะ ปกติของเด็กน้อยเนาะ บ่แบนพี่น้อง ไปก่อนเด้อครับ ไปเลยเด้อครับ เมฆไปก่อนเด้อ โอ้ย เปิดกล้องก็บ่เว้ากับป้าลุงอันนี้ก็ได้ ปกตินี่ โอ้ย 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 เสียงดังอะดิ เริ่มแล้ว ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า